สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรายังอยู่กับนี่เลยค่ะ สื่อรักปีศาจจิ้งจอก ภาคเรือนรักป่าไผ่นะคะสำหรับภาคนี้บอกเลยค่ะ ท้าทายนะคะ ท้าทายผู้ที่มี skill ตับทองอย่างแท้จริงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นฉบับนั้นเรียกได้ว่าเกี้ยงจอนะคะ bad ending สุดๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตามดารานักแสดงคือขนกันมาหวานว่า หนึ่งในสี่นะคะของวงการบันเทิงจีนมารวมกันอยู่ในเรื่องนี้นะคะ <laughs> เป็นความรักนะคะที่เป็นโศกนาฏกรรมค่ะของเหล่าบรรดาตัวละครในเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวปีศาจหรือว่าแนวมนุษย์ที่เป็นผู้ฝึกฝึกด้านเต๋าอะไรเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความตึงเครียดเลยนะคะ ก็มีผู้ร้ายเนาะผู้ร้ายหลายๆ คนเลยเช่นเดียวกันเดี๋ยวแอดวานจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามผู้ร้ายก็ก็ตามไปอ่ะก็ตามไปกับกลุ่มของพระเอกเช่นเดียวกัน แล้วก็นางเอกนะคะ <laughs> ไม่เหลือไม่เหลือค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคำว่าไม่เหลือก็หมายความว่าคือความความเป็นแดนมนุษย์ แล้วก็ความเป็นแดนปีศาจมันก็ยังคงอยู่นั่นแหละ และเดี๋ยวมันก็มีตัวละครรุ่นอื่นๆ รุ่นต่อไปนะคะ ขึ้นมาในภาคอื่นเช่นเดียวกันค่ะ บางตัวนะคะก็แสวงหาการไถ่บาปด้วยการไล่ตามอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็บางตัวถึงกับจบการต่อสู้ด้วยโชคชะตาของตนเองโดยการทำลายตัวเองนั่นก็คือคิวนะคะก็คอต่อต่อตัวเองไปก็มีค่ะ เรามาที่ไอ้ตัวร้ายสุดๆ พลังมันโคตรจะเยอะเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า Black Fox นั่นเองค่ะ เจ้าเจ้าหมาจิ้งจอกดำนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวร้ายที่สุดเอ่อร้ายที่สุดในภาคของเรือนรักป่าไผ่ค่ะ เป็นตัวแทนของพลังชั่วร้ายจากนอกมิตินู่นเลยนะคะ เข้ามา มันมีความสามารถเยอะค่ะ มันปลุกเร้านะคะ ความอ่อนแอของมนุษย์ แล้วก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งสุดๆ ระหว่างมนุษย์กับปีศาจเลยนะคะ ก็ส่งผลให้กลุ่มของพระเอกค่ะ กลุ่มหน้าผากก็ถูกเอ้ยกลุ่มหน้ากากก็ถูกทำลายลงนะคะ แล้วก็วิชาดาบของหวังเฉียนหงเย่พระเอกของเราก็ถูกทำลายค่ะ ตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ ไอ้เจ้าจิ้งจอกดำนี่มันก็มีบุคลิกหลายแบบมากๆ หลายรูปแบบที่มีทั้งมองเห็นบ้างแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ เยอะมากกว่าคือมองไม่เห็นเสียงกระซิบของมันค่ะ ก็จะแทรกซึมเข้ามาเหมือนพิษร้ายเลยนะคะ ใครได้ยินเสียงกระซิบมันนี่แย่ค่ะ แล้วก็กัดกร่อนธรรมชาติของผู้คนนะคะ มันจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ทีนี้ในศึกครั้งสุดท้ายค่ะ ตรงฝั่งห้วยจูนางเอกของเราได้จุดไฟศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยแลกกับพลังจิตวิญญาณของของนางที่มีทั้งหมดเลย เอามารวมกับพลังดาบสวรรค์แล้วก็ดินของหวังเฉียนหงเย่ผู้เป็นสามีค่ะ เพื่อฉีกร่างของไอ้เจ้าจิ้งจอกดำออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเรียกได้ว่าเป็นอนูอนูผงเลยเพื่อนๆค่ะ สุนัขจิ้งจอกสีดำตัวนี้นะคะ เจ้าปีศาจนี้ก็กลายเป็นเป็นเหมือนฝุ่นละอองชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ที่ถูกเผาไหม้อยู่ในเปลวเพลิงที่ลุกโชน แต่ว่ามันไม่ได้สลดนะเพื่อนๆ มันตายในนิยายมันก็ตายเท่ มันยิ้มเสยะสุดๆ แล้วก็ประกาศความชั่วร้ายที่อยู่ในใจมนุษย์อย่างไรอย่างไรในใจมนุษย์ก็จะมีความชั่วร้ายอยู่ตลอดไปแล้วมันห่อห่อห่อแล้วมันก็คือ คือมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วเสียงมันก็ยังอยู่เพื่อนๆคิดดูแต่มันก็โดนเผาไปแล้วล่ะอ่ะไม่เป็นไรต่อมาตัวร้ายนะคะชื่อว่าจิ้นเหรินเฟิงค่ะอันนี้เป็นผู้ทรยศต่อตระกูลวิญญาณตะวันออกนะคะก็คือตระกูลตงฟางเพื่อนๆไอเนี่ยนะจินเหรินเฟิงมันทรยศต่อตระกูลตงฟางของนางเอกของพวกเราแล้วมันคือต้นตอของโศกนาฏกรรมครั้งนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าตัวของไอเจ้าจินเหรินเฟิงเนี่ยมันต้องการพลังจิตวิญญาณของตระกูลค่ะมันก็เลยวางแผนนะคะที่จะฆ่าที่ปรึกษาก่อนเลยจากนั้นก็ยึดครองนะคะเซินฮั่วซานค่ะยึดมาเลยซึ่งก็ส่งผลให้ตระกูลตงฟางนะคะโดยเฉพาะนางเอกของเราก็เรียกได้ว่าล่มสลายไปแล้วจินเหลินเฟิงเนี่ยก็ไปสมคบคิดนะคะจากไอ้กับไอ้เจ้า Black Fox นะคะก็คือไอ้เจ้าจิ้งจอกดำอีกทีหนึ่งแล้วก็พยายามรวบรวมพลังของมันผ่านการต่อสู้นะคะระหว่างมนุษย์กับปีศาจค่ะแต่ในที่สุดเนี่ยมันก็กลายเป็นเบี้ยค่ะของไอ้เจ้าจิ้งจอกดำอีกทีหนึ่งนี้ในการต่อสู้เพื่อการแก้แค้นนะคะจินเหรินเฟิงถูกโจมตีโดยไฟศักดิ์สิทธิ์ของนางเอกของพวกเรานะคะนี่ก่อนที่ไอ้เจ้าเหรินเฟิงมันจะตายเนี่ยมันก็มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ตะโกนขึ้นไปว่านี่แหละอ้างว่าชีวิตนะคะชีวิตของนางเอกเนี่ยต้องสูญเสียไปเพราะว่าสายเลือดของเจ้านั่นแหละในที่สุดนะคะฮ่าฮ่าฮ่าก็คำพูดนี้ก็เรียกได้ว่าประนามความความสะใจของตัวมันเองนะคะขนาดมันเป็นตัวร้ายนะเพื่อนๆมันยังไม่รู้ตัวมันผิดตรงไหนเลยนะคะจนตายก็ไม่รู้ตัวว่าผิดตรงไหนแล้วก็ยังรู้สึกสะใจกับสิ่งที่มันมองไปในอนาคตว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกของเรามันก็เหมือนกับแบบแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของโชคชะตาแล้วก็ล้อเลียนความปรารถนาที่มีในอำนาจอย่างไม่สิ้นสุดของมันอีกด้วยนะคะเอาล่ะนี้มาที่ผู้หญิงบ้างผู้หญิงก็มีลายเช่นเดียวกันนะคะผู้หญิงหลายๆนะคะนั่นก็คือผู้หญิงที่ถือหยกหรูอี้แล้วก็มีรูปร่างที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งค่ะนางร้ายนะคะเพราะว่านางก็ถูกบังคับเนาะให้แต่งงานเข้าสู่ตระกูลหนานกงเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวค่ะจากนั้นนางก็นี่เลยนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบในตระกูลหนานกงนางก็ต้องเอาตัวให้รอดด้วยแล้วก็รับเหลี่ยมของตัวเองรับคมมาเรื่อยๆจนกลายเป็นคนโหดร้ายและไร้ความปราณีค่ะต้องการจะแย่งชิงอำนาจมาเป็นของตนเองอย่างสุดๆแล้วก็ได้เข้าร่วมกองกำลังนะคะจากไอ้กับไอ้เจ้าปีศาจจิ้งจอกดำด้วยเพื่อพยายามล้มล้างระเบียบของตระกูลเนี่ยแหละค่ะความบ้าคลั่งของนางนะคะก็มาจากการแสวงหาอิสรภาพอันไม่สิ้นสุดของนางนั่นเองในบทละครเนาะเห็นแวบๆว่านางสามารถจะหลบหนีได้ระหว่างที่เกิดความโกลาหลนะคะแต่เพื่อนๆค่ะตัวละครตัวนี้เลือกจะจบชีวิตของนางเองพร้อมกับไอ้จิ้งจอกดำนั่นเองนะคะในตอนที่นางใกล้จะตายค่ะนางได้ถอดเสื้อผ้าอันวิจิตรงดงามของนางออกแล้วก็สวมเสื้อผ้าธรรมดาแล้วก็ไม่แต่งหน้าด้วยนะคะจากนั้นก็กล่าวกับพระเอกเนาะหวังเฉียนหงเย่ว่าในชีวิตนี้ข้าไม่เคยมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเลยเออก็ไปนะคะ ไปแบบเออไปแบบเหมือนกับเหมือนกับปงทุกอย่างเออไม่ไม่ต้องเลิศหรูอลังการแล้วแต่ข้าจะไปแล้วนะคะอ่ะนี่คนหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยหล่อมากจางเจิ้งเพื่อนๆค่ะจางเจิ้งนะคะทายาทตระกูลจางค่ะเข้าร่วมกับกลุ่มหน้ากากของพระเอกเพราะว่าตระกูลของเขาถูกทำลายล้างไปนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยความหลงไหลของเขาในการไปให้ถึงจุดสูงสุดนะคะของพลังทางเต๋าเนี่ยทำให้เขาสูญเสียตัวตนของตัวเองไปค่ะเขานั้นนะคะถือว่าหวังเฉียนหงเย่นั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของเขาเลยแล้วก็อิจฉาพรสวรรค์ของพระเอกนั่นเองเพราะว่าอย่างไรก็ตามตระกูลจางนั้นมาเป็นที่สองตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะในเรื่องของวิชาดาบเนาะแล้วก็ตระกูลพระเอกเป็นอันดับหนึ่งไงมันก็คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยจางเจิ้งนะคะเลวได้อย่างไรเลวเพราะเขาไปตกหลุมพรางของจิ้งจอกดำแล้วก็กลายเป็นเพชฌฆาตในหมู่ศิษย์ร่วมสำนักค่ะนี้ในการเผชิญหน้ากันในศึกสุดท้ายนะคะจางเจิ้นนั้นตื่นขึ้นมาในเวลาสั้นๆในที่สุดค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตัดสินใจทำลายเส้นลมปราณของตัวเองเพื่อเปิดใช้งานดาบแห่งหัวใจแล้วก็ตายไปพร้อมกับไอ้โคลนโคลนของร่างนะคะร่างของปีศาจจิ้งจอกดำคือจิ้งจอกดำมันโคตรเก่งเลยมันโคลนร่างของตัวเองขึ้นมาได้แล้วมันก็ปล่อยร่างให้ไปสู้กับคนนั้นคนนี้เนาะแล้วก็หนึ่งในโคลนร่างของเจ้าปีศาจจิ้งจอกดำก็สู้กับจางเจิ้นเนี่ยแหละค่ะก่อนที่จางเจิ้นจะตายนะคะเขาก็หัวเราะอีกแล้วเพื่อนๆค่ะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วก็กล่าวว่าดาบเล่มนี้ไม่ใช่ไว้สำหรับชัยชนะหรือความพ่ายแพ้แต่เอาไว้สำหรับจิตสำนึกของข้านะคะแล้วก็ตายออกไปเลยนะคะการแสดงที่เป็นส่วนผสมของความบ้าคลั่งแล้วก็ความโล่งใจของการที่จากโลกนี้ไปก็ทำให้พวกเรารู้สึกอืมจางเจิ้นอืมรู้จักทั้งเกลียดแล้วก็สงสารตัวละครตัวนี้เนาะในตอนที่แบบเราดูอนิเมะหรือไม่ก็อ่านในนวนิยายต้นฉบับแต่อย่างไรก็ตามบวกอีกอย่างหนึ่งค่ะพอมาเจอในเวอร์ชันละครจางเจิ้นหล่อมากเลยนะคะรู้สึกเสียดายไม่เป็นไรมานี่เลยมาโผล่ มาโผล่ทางนี้ได้นะคะมาทางนี้ค่ะจางเจิ้นขาไหนๆอยู่ก็แบบกลับตัวกลับใจแล้วเนาะตื่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าตื่นขึ้นมาในช่วงตอนที่จะตุยนั่นเองค่ะ <laughs> เอาละค่ะมาที่ทางด้านของตัวร้ายนะคะนั่นก็คือโหหมิงห้าวของพวกเราก็เป็นตัวร้ายค่ะเขานั้นนะคะเป็นราชาปีศาจร้อยตาหรือว่าเราเรียกว่าแมงมุมก็ได้หรืออะไรก็ได้เนาะแต่มันมีชื่อสวยๆอยู่ในนวนิยายต้นฉบับเนาะราชาปีศาจร้อยตานะคะตัวละครตัวนี้นะคะเป็นตัวร้ายที่แปลกประหลาดที่สุดนะคะภายใต้การปกครองของไอ้เจ้าปีศาจจิ้งจอกดำค่ะเขาใช้ดวงตาของงูในการร่ายมนต์นะคะสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถจะควบคุมเผ่าปีศาจทางใต้เพื่อก่อให้เกิดพายุเลือดขึ้นมาได้ก็เพราะว่ามันแบบร่ายมนต์ไปครอบคลุมแล้วไงเพราะฉะนั้นสั่งให้ทำอะไรก็ทำเนาะอย่างไรก็ตามค่ะในบทละครเขาลังเลเพราะว่าเขาไปตกหลุมรักผู้หญิงมนุษย์นะคะและสุดท้ายก็ถูกกลุ่มหน้ากากนั้นฆ่าตายออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตายค่ะเมื่อถึงเวลาแห่งความตายนั้นเขาได้ขุดเอาลูกศิษย์ปีศาจซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังออกมาด้วยมือเปล่าพร้อมกับถอนหายใจเบาๆหากข้า รู้เร็วกว่านี้ว่าหัวใจของมนุษย์นั้นคาดเดาได้ยากยิ่งกว่าเวทมนต์แล้วก็รอยยิ้มชั่วร้ายนะคะของโหหมิงห้าวของพวกเราแล้วก็ฉากที่เขาหลับตาลงอย่างช้าๆก็กลายเป็นช่วงเวลาคลาสสิกมากๆเลยค่ะที่ไม่มีใครเทียบได้นะคะของสุนทรียศาสตร์ของผู้ลายที่อยู่ในใจของผู้ชมนะคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะโหหมิงห้าวเออสงสัยแบบอยู่ว่างๆมั้งเนาะมารับเรื่องนี้แบบเบาๆมารับเป็นตัวโกงบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังเท่อยู่ออกมาแป๊บเดียวนะคะโกงแป๊บเดียวแล้วก็ตายส่วนสำหรับแฟนๆของโหหมิงห้าวอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่โกงนี่ว่าออกมาเท่ๆออกมาแสดงให้เห็นถึงความรักที่เขาก็มีความรักเช่นเดียวกันนะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จริงปีศาจก็ไม่ได้ร้ายกว่าคนเอาจริงคนที่มีจิตใจที่มันชั่วร้ายเนี่ยมันร้ายกว่าปีศาจจริงๆนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ episode นี้แอดหวานรวมตัวร้ายมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันแล้วก็ดูจุดจบของพวกเขานะคะก็ไปกันหมดเช่นเดียวกันบอกแล้วภาคเรือนรักป่าไผ่กวาดเกี้ยงจอค่ะไปเรียบเลยนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ